สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ตั้งรับนะครับหนุมานหลวงปู่เมาพิมพ์นิยมตัวหนังสือนูน สร้างปี 2517 นะครับ เป็นพิมพ์ที่นิยมนะครับอีกหนึ่งพิมพ์นะหลวงปู่เมาวัดสี่เหลี่ยมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นสุดยอดเครื่องรางสายอีสานนะเป็นหนึ่งในเครื่องรางนะครับที่นิยมนะอันดับต้นๆของประเทศนะครับ นี่ครับเป็นเครื่องรางสายเหนียวคงกระพันนะครับของอีสานนะหรืออีกชื่อหนึ่งของเขาเรียกว่าหนุมานเบอร์หนึ่งอีสานนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์นิยมนะแบบนี้นะครับเป็นองค์เขาเรียกว่าแท้สากลนะครับ นี่ครับ จุดจ่ายเงินมีอยู่หลายจุดนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะฮะลองย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับว่าวิธีการดูอย่างไรว่าเป็นหนุมานแท้นะครับ เพราะว่าของเก๊มีเยอะมาก เพราะราคาสูงนะครับ จะมีกิ่งนะครับตรงนี้นะราคาสูงนะครับ จึงมีของเลียนแบบออกมาเยอะมากมายนะครับ มีออกมาทุกพิมพ์แล้วตอนนี้ครับ แต่ก่อนมีไม่ครบทุกพิมพ์ครับ ตอนนี้มีเก๊ออกมาทุกพิมพ์แล้วนะฮะเป็นแบบนี้นะครับ ยินดีรับเช่านะฮะรับเช่าหลักหมื่นนะครับ ท่านใดมีหนุมานหลวงปู่เมานะครับ ทักมาส่งมาขายผมได้นะฮะราคาที่ท่านพึงพอใจและผมไปต่อได้ ผมยินดีรับเช่านะครับ ทุกพิมพ์นะครับ ทุกพิมพ์นะฮะนี้นำหนุมานแท้สากลนะครับ มาลงให้ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ ว่าองค์ของแท้เป็นยังไง อันนี้จะเป็นผิวเดิมหิ่งๆเลยนะครับ ผิวเดิมหิ่งๆน่านิยมครับน่านิยม องค์เขาจะล่ำนะฮะใหญ่ล่ำแล้วก็มีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะดูแล้วบึกบึนแข็งแกร่งนะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ มีหลายท่านสอบถามว่าหนุมานมีเนื้ออะไรบ้าง จะเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ ที่พบเห็นมีแค่เนื้อเดียวเท่านั้นก็คือเนื้อโลหะผสม บางองค์จะออกแดง บางองค์จะออกเหลือง หรือบางองค์จะมีลักษณะเป็นผิวพรายนะครับ ผิวพรายก็จะเป็นแบบพรายเงินอย่างนี้นะครับพรายเงินก็อยู่ที่ส่วนผสมของโลหะนะครับ แต่องค์นี้นะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับลมดำเดิมนะครับ ลมดำเดิมคราบขี้เบ้าอะไรยังอยู่นะครับนี่เห็นไหมครับนี่นะเนื้อจะออกเขาเรียกว่าเหลืองๆส้มๆหน่อยนะครับ มีบางจุดเนี่ยนะครับนี่ครับส้มๆนะครับ มีบางท่านที่เคยนำหนุมานไปยิงเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมีโลหะผสมหลายชนิดนะครับ มีทองแดง มีทองเหลือง มีซิงค์มีเขาเรียกว่ามีซิงค์มี ดีบุกนะครับ มีเงินนะครับ ผสมอยู่ในเนื้อโลหะของเครื่องราง หนุมานหลวงปู่เมาชนิดนี้นะครับ นี่แบบนี้แท้สากลแน่นอนครับ ท่านใดมีแบบนี้นะครับ ยินดีรับเช่านะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับ 0806691916 หรือ ID Line นะครับ 292531 แล้วก็ตัว M ใหญ่ นะฮะ เรียนเชิญนะครับ ท่านใดมีแบบนี้นะครับ ส่งมาขายผมได้นะฮะ ยินดีรับเช่าทุกพิมพ์นะครับ ครับ สวัสดีครับ